Don't stop, make it rock. Wake up in the morning, call my boy P. Diddy. Got the music turned up loud, he's jamming that new First City. Before I leave, I brush my teeth and I put on my hat. 'Cause when I leave for the show, I ain't coming back. I'm talking about nights up on my feet, where my skin and jeans, jeans. Everybody better believe, leave. Ha, ha, drop top and playing our favorite CDs. Rolling up to the party, everybody acting crazy. Don't stop, make it rock, DJ, blow my speakers up tonight. I'll fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Ain't got a care in the world, just wanna make y'all right. Ain't got no money in my pocket, so my next time I'm driving. Bet you can find us on our time. Just search VERSCCITY, I in your car. Hey, we're rocking out like a bomb. Everybody about to get crunk. No time touch my
เออ
อืม
วันนี้เหงาจังที่รักกูไปไหนเนี่ยกูรอเนี่ยกูนอนซักผ้ารอเนี่ย เฮ้ยใช่วะมาแล้วล่ะคะ
อยู่ที่มา
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ผมนี่นั่งเลยอ่ะ
นั่งเลยเหรอที่รักลองนอนซิเขาทำอะไรหน่อยอ่ะเออ
ไม่ใช่ ก็ มาเลยจ้ะ
<laughs> อยู่นิ่งๆสิสัส
เดี๋ยวพี่ที่นอนเลย
ยี่แม่ง เอออย่างนี้เหรอ ไม่ไหวแล้ว นี่มันท่าเฮี้ยอะไรเนี่ย
พี่ดู
โหกูว่าลีลา148ท่าเจอท่าเฮี้ยนี่ไปเข้าวันไหนวะเนี่ยไป
เขาเรียกว่า100ท่าใน5 นาที
What เซนาเวกูงง กูคนไทย กูไปไปยุ่งด้วยแล้วไปกี้เราไปหาสัจธรรม เฮ้ยโรงแรมนั้นอ๋อเหมือนกัน ไปเราไปเช่าโรงแรมเสร็จแล้วเราไปเล่นสวนน้ำกันเถอะตัวเธออะไรเงี้ยเออ โอ้ เซอร์
นี่ที่นี่เขาเรียกว่าสวนน้ำจตุรัส
กูไม่เคยมา แป๊บหนึ่งกูไม่รู้จัก
สวนน้ำจตุรัส
ทำอะไรดีอันนี้คงไม่ต้องนอนหรอก
นอน
อ๋อนอนนอน
ดูท่านอนดิ
นอน สัตว์ นอน
หัวกูหายไป
ขีดเลย
หัวกูหายไปไหนวะ
ไปไปเล่นสไลเดอร์ที่รัก ไป
เอาวะ
รออะไร รักกูอยู่นี่กูอยู่นี่
มาละ
ไปค่ะ
มามา ไปเลยแก
ไอ้ตัวเธอเราอาจจะน่ารักไม่รู้ว่ากูมีนมหรือกล้ามมาเนี่ยโอ้ อันนี้อะไรอ่ะว้าไปไหนอ่ะตัวเธอไปแปะโอ้ฟุ้งฟิงเลยอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยผู้ชายหล่อดูดิดูผู้ชายเฮ้ยไปไหนเดี๋ยวดูผู้ชาย
ไปเป็นผู้ชายได้ตัวเธอ
หล่อ
มีผู้ชายอุ้ยผู้ชายว้า
ผมนี่นั่งเลยผม
ไม่ใช่ละ นี่ไง ไปไม่เล่นหยุด
เดี๋ยวเขาต่อยเรา
เธอเอาอันไหนดีอ่ะไปด้วยกันไปก่อนเลย
เอ้ยไปอันนี้
กูกลัวโดนถีบ
หนึ่งสองสามเดินเดินไปพร้อมกันได้ไหม
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เอ้ยเธอ โอ้ยใส่เรื่องจริงนี่กูว่าตกตายหาย
ลุกวิ่งลุกวิ่ง
มีการวิ่งเลย
ลุกวิ่งว้า
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ลุกวิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าเรื่องจริง ดุ๋มเรื่องจริงหน้ากระแทกตายหาเนี่ย เธอลงมายังลงมายังไอ้สัตว์ลงมายัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อันนี้
ช่วยด้วย
โอ้ยจมน้ำถือเถอะไอ้สัตว์ ตัวเหี้ยอะไรไปเนี่ยไปไป ทางนี้ทางนี้ อะไรอ่ะตอนที่แล้วเราเผลอวาร์ปให้โง่ไหมวะอย่างเงี้ย กี่มาดิกี่เข้าวาร์ปมา
ไหน ไหน เจ๊อยู่ไหน
ไอ้วาร์ ปไปเนี่ยกู อ้าวมึงอยู่ที่เดิมยัง
นั่นนั่นนั่นอยู่หลังเนี่ย
นี่นะวาร์ปเนี่ย
เอา
ไอ้เธอเดี๋ยว
เอ้ยใครอ่ะ
มันมีสองทางเอาทางไหนดีเราเล่นคนเยอะๆไหม
ไม่เอาทางที่คนที่มันมีข้ามไปกันเยอะ
ไปไป ไปค่ะรออะไร มืดโอ้กูมืด
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
มึงจะวิ่งทำไมโอ้โหใครแม่งโคตรโหดเลยแบบใครสร้างเกมนี้วะ
กูดู
กูมืดโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้ที่มันเร็วชิบหาย มันมืดอ่ะมันมืด
อ่ะตัวเถอะโอ้โหไอสัตว์อีกแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ย
กูดู ตกมา
น เธอมานี่หน่อย
ตกน้ำ
เธอไม่ชู้เหรอฆ่าตัวตายแป๊บสัตว์ ฆ่าตัวตาย กระโดดน้ำตาย ไม่ต้องมาห้ามฉัน กูไม่อยู่ละไอสัตว์
เอ้ย มึงเป็นไร
กูสะดุดเหี้ยอะไรตายวะ
ลงแดด
ลาก่อน กูตายแบบพี่เลน <laughs> มึงดูท่าว่ายน้ำกูกี่
มึงดูกูตอนนี้ตอนกูอยู่ใต้น้ำตอนนี้ มึงดู เฮ้ยกูลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหม
งอนี่มีการลอยตัวด้วยว่ายแบบไหนวะเนี่ยว่ายท่าไหนนี่กูจะไปเรียนบ้าง
เออ
นอนบนน้ำวิชาตัวเบาเลยครับ
เดี๋ยววะ
นั่งก็แหละท่านี้ก็แหละไอสัตว์ถ้ามึงจะซักขนาดนี้เหยียบหัวไอ้กี้เลยนะ
เอ้ย ผมไม่นอนรอเลยครับ
เฮ้ยครับเดี๋ยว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 
ตัดจากให้แค่สองสามดอกเป็นไง
สองสามดอกใครจะบ้านอนนอนเอากันเลยนะไม่ได้ฟัง
อื
อ่า
ม
วงปิงอ่ะเออไม่ใช่
เราลองคิดดูคนอื่นเลยว่า
แล้วทำไมกางเกงในกูฉีกเป็นเส้นๆเลยเฮียเมนแตกเหรอเฮีย
เอ้ยดู พวกผู้ชายกลุ่มนั้นเขาทำอะไรกัน
ไหนกลุ่มไหนเอาตัวเธอ นี่ไฮ I'm hot I'm hot เดี๋ยว กูพิมพ์แป๊บนึงให้กูยืนก่อน นี่นอนอย่างนี้เลยนอนกลางเวิร์เลย I'm hot I'm hot เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูที่ ได้นอนรอเลยครับ
I'm hot I'm hot ไม่ไหวแล้วฉันร้อน I'm hot
เขาพิมพ์กันตรงไหนอ่ะ
kill me
เออนี่ไงเจอละเขาพิมพ์กัน
I'm hot เฮ้ยพิมพ์เลย you can take me you can take me เดี๋ยว
กดส่งหมดตรงไหนนะเราลืม
enter take me
ว่ามันไม่ใช่การพิมพ์ตรงนี้แล้ว แหละ
can take me เดี๋ยว แต่เดี๋ยว อ้าวยังไงวะ อ๋อนี่ไง you can take me you can take me อึ้งอึ้งมึงอึ้งเดี๋ยว
ผมนี่ลุกขึ้นเลยครับ
ลุกขึ้นเลยมากี้พร้อม
มาพร้อมเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน เออ
สัตว์มึงจะให้กูเอาอย่างนี้ไงไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมเขาเหยียบบนตัวกูที่มัน เขาเรียกว่าอะไร
เออกี้ท่ายาก ถือจะไอ้สัตว์ไปต่อ ไม่เล่น
มันกระทืบกูอะไปไหน
ไม่ต้องตามขึ้นมาเลยตัวเธอหลงเสน่ห์กันเลยสิตามมาสี่ห้าหกคนเนี่ยทุก ไป เข้าวับ
นอนว้าวอะดู
ตามมาสี่ห้าหกคนนี้ตัวเธอหลงเสน่ห์เขาละสิ อันไหนดีพี่
ไอ้เจเลนกูเป็นเกย์
อันนี้ดีกว่าหรือยังไงพี่
กูที่นอนลงเลยอะ ไม่ได้
โอ้ยกี้ถีบกูทำไม ไอ้เหี้ย มีการถีบกูด้วยไอ้สัตว์
กูวิ่ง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 
โอ้ กูไม่เห็นมึงไอ้สัส
เออ
กูมาไกลแล้วไอ้สัตว์โดนถีบไอ้เหี้ย กี้เป็นคนอย่างนี้เหรอตัวเธอ
มึงดูกูวิ่ง
โอ้ยโอ้ยแตะ
ขาเราทะลุเนี่ย เฮ้ยอะไรทำไมตอนลงมันเฮ้ย มึงขึ้นมาได้ไหมมึงขึ้นมาได้ไหม เห็นดูเนี่ย กูอยู่บนหลังคา
เหนื่อยวะ เหนื่อยชาเลย
ในไหนเนี่ย ตรงทานวับอ่ะ มึงจำที่นอนไหมมึงลองมาอยู่ตรงที่นอนอยู่ดิทีนี้ ทางเข้าเนี่ยที่เราเห็นเส้น
ที่นอน อ๋อ
เห็นกูยังกูยืนอ่ะเป็นตุ๊ดหน้าใหม่
อ่ะเอวิ่ง วิ่งสิคะ
เฮ้ย
นี่วิ่งแล้วเหรอเนี่ย
มึงขึ้นมาได้ไหมเมื่อกี้กูล่วงจากสไลเดอร์ไม่มาตรงนี้ เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนอยู่หลังเนี่ยเห็นไหมบนหลังคา
สัตว์ใครๆก็ขึ้นได้ดูกูนี่
ที่เอ้ยมันขึ้นได้ไง เออเดี๋ยวเรากระโดดลงหลังแมปลงแมป
จะเกิดอะไรขึ้นมา
ถ่าย
ไอ้กี้มึงมายืนอยู่ตรงนี้ดิกี้
เดี๋ยว
ไอ้กี้
ทางไหนทางไหน
เนี่ยยืนอีกใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีก ใกล้อีกใกล้ ใกล้เอ้ยดิแม่งหลบกูตกที่หายเลยสัตว์เอ้ยกี้ทำไมมึงไม่ตกไอ้สัตว์
แม่เอ้ยล่วงละ
ไอ้เหี้ยอีกแล้วเฮ้ยกูรอดกี้
แม่กูลงบ้าง
กี้กูรอด
เฮ้ยกูว่ารอดว่ะ ช่วยด้วย ไปเลยมาเลย
ส่วนหนังแบบว่าเนี่ย มีน้ำทะเลเล่นฟรีแล้วผม
ลงทีคือแบบ
กี้ไปทะเลกันกูไม่กล้าไปกันไม่รู้มีแมปจะรู้ไอ้เลยอีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงลองมุมที่ขวาแล้วดูมุมข้างใต้นี่ดิ
ขี่ไม่ได้
ไอ้กี้
ตาย ก็ตาย
<laughs> เสร็จค่ะเสร็จค่ะลำหนึ่ง เดี๋ยว เสร็จค่ะแป๊บแป๊บใครเข้าท้องอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราเอาผมแดงออกไม่ได้
มึงกดลบไปเลย
เออ อยากลองใส่ผม นี่เฮ้ยแมวไม่สวย
เอเธอ
นี่
ไม่ใช่ละ คลิปนี้จบกูลบเกมนี้ทิ้งเลยเหอะอุบาท
ที่เป็นตัว
ตัวเธออุ้ยไอ้สัตว์สไลเดอร์อะไรวะไกลที่ผายเลยแล้วมึงจะไปโผล่ไหนวะเนี่ยกี้ดู
ไม่รู้
เธอมันนี่สัตว์ไม่ใช่
ไปดูหน้ากูว่ากูเล่นนะ
โอ้โห ผมนี่อ่อยเลย
เออ ใส่นี้สักหน่อย แค่นี้แหละพอละ มันทุเรศ
ทำไมหุ่นมึงเพรียวจังวะ
กดตรงเนี้ยเห็นอ่ะลงไปที่เสื้อผ้ามันจะมีข้างๆเขียนว่า 1.0 ต้องคลิกไปที่ 1.2 เออ
เออฟุ้งฟิงเลยอ่ะทุกเธอ เออฟุ้งฟิงอีอ่ะมันเลียวเกินไปเปล่าวะ
ไปด้านหลังด้านหลัง
อะไรคะเช่าโรงแรมอ้าวไอสัตว์มึงจะวิ่งไปไหนไอสัตว์เขาหลืบเขาหลืบเขาหลืบมันไม่ใช่ เดี๋ยว
กระโดดลงน้ำหนึ่งสอง
อ้าวคือไอสัตว์
แข่งกันแข่งกันแข่งกัน
แข่งเหี้ยลงไปนู่นแล้วไอสัตว์
แข่งกัน เฮ้ยชาร์จ
ชนะกูชนะ ได้ไงวะ
อะไร ช่วยแข่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
มาแข่งกัน
VIP Teleport ไปแล้วมั้ง
แข่งกันแข่งกันแข่งกัน หนึ่ง
นี่อันขวาไม่เคยไปเว้ยนี่กี้มึงไปไหน
กูเคยไปบนไดเนี่ยไอ้ตรงที่มึงจะดุดลงอ่ะ
ฮะ อ๋อ
กูจะไม่อยู่
กี้มึงจะฆ่าตัวตายเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา กูขึ้นมากู เร็ววิ่ง วิ่งเอวิ่ง
อ่ะ
เอวิ่ง
ล่วงไอ้เหี้ย
ทักช้าจังเรานี่นอนรอแล้วเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยกูจะโดนล้อมไอ้กูตกบันไดตายห่าโอ้โอ้ไอ้เหี้ยอ่ะเออกี้กูตายเออโอ้อะไรวะ บันไดขึ้นลำบากแสนเข็ญนะกูต้องเริ่มขึ้นมาใหม่
เร็วเองนอนรอเนี่ย
นอนรอเลย เสร็จกูแน่ไม่ใช่
นอนรอ
อ้าวที่รักโอ้ my god
เห็นนะที่เหยียบหน้ากูไหมมาถ้ากระโดดตรงนั้นกระโดด
นะ ไปเราเป็นนักวิ่งมาราธอนไปทางนู้นบ้างดีกว่ามึงเห็นนั่นไหมน่ะ
ดู
ไปยังไงวะน่ะวิ่งกระโดดเลยอ๋อ อ้าวเช้าเลยไอ้สัตว์
ดูกูกระโดดลงน้ำ เอาอีกลงขอบสระ กูลงขอบสระ
เหี้ย เรื่องจริงนี่กูว่าตายห่า ไม่ตายก็พิการไม่พิการมึงก็ไม่เหลืออะไรไอ้สัตว์
ทางนี้ไม่เคยไปอ่ะ
เออใช่ไปไปไปกันหน่อยป่ะ อะไรอะ คลิปนี้มีฮา เออเฮ้อเฮ้อเฮ้ยเอ้ยขึ้นบนดิ
อืม เฮ้ยคุณ ไปเดี๋ยว
สไลเดอร์ไม่เอา เราชอบสูงสูง ตรงไหนของซันโตรินี่ที่เรายังไม่ได้เคยไปบ้างคะ
ทุกตรงอะ
เฮ้ยกี้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไม่ต้องให้เกียรติเราก่อนแล้วจะอ้า
<laughs>
ไม่ต้องให้เกียรติก็ได้ เหมือนว่ามึงเกียรติเฮ้ยเฮ้ยมึงผ่านอันนึง
ไอ้รอดรอดอ่ะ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 โอ้ยโอ้ยกระเด้งโอ้ยเอือเอือ
เฮ้ย มีกระเด้งด้วย กระโดดลงมากระโดดลงมากูอยู่ไหนลอง
เหยียบแม่ง
อ่ะ ไปต่อพลังมันเฮ้ยอันนี้มันน่าจะวาร์ปเดี๋ยวนะเฮ้ยไม่น่าใช่หรอ หรือเปล่าเอาเถอะไป ถ้าวาร์ปได้ก็ดี แข่งกันนะครับ
กี่เขาว่าสายตรงได้เปรียบกว่า
แซงเราได้ให้เดี๋ยวจัดคืนนี้ให้คืนนี้
นี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ไปที่เดิม
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้อุ้ย อ้า
ไอ้เหี้ย
อะไรอุ้ย โอ้ยอมไม่ได้วะ
โอ้ยล่วงเหี้ย
ใครแน่ที่ยอมอะพูดดีๆ นี่ดูจะดูเราจากมุมบนนะเดี๋ยวจะเห็นว่าเราจะข้ามไปได้
เอาอีกสัตว์ข้ามในกูกราบ
อ้าว กูว่า
อีกา ไอ้กี้กูรอดแล้วกี้
กูร่วง
ผู้ชนะกี้
ไหนมึงไปถึงฝั่งนู้นแล้วเหรอ
เออไปถึงอันสุดท้ายแล้ว
เออมันนึงรอมันกำลังไป
กี้เขานอนรอเลยเนี่ย ใครมาถึงได้สาวไปครอง
กูก็เป็นสาวว่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะกูว่าต้องมีตกแน่นอน กูเวลากดกระโดดกูกดชิปนะเว้ย
ไหน โอ้โห มึง อันแรกมึงกระโดดตรงนี้เลยปะหรือว่ากระโดดตรง
อันนี้แล้วก็ไปซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้าย
พี่เออ
<laughs> รอเลยวะ
อืม อืม
อันหลังมึงอะหลังมึงอะ
อืม
เอ้ยนี่นะ
ยัง นอนรอนอนรอผู้ชาย
อาบแดดอาบแดดเรื่องจริงนี่กูว่าเสียวตกตายหายอ่ะ
เป็นกู ตั้งแต่ขึ้นบันไดแล้ว เป็นยายกูเนี่ยแทนไวไฟ
ไป ไอ้นี่ดีกว่า ให้กูยืนเถอะ ไป อะไรมันน่าสนุกบ้างอันนี้นะ
เอ้ยเห็นฝั่งนู้นมั้ยนู่นเห็นปะเนี่ยหน้าที่เราชี้ไปเนี่ยเห็นปะที่มันมีสไลเดอร์สามสีอ่ะเห็นปะแล้วมันจะมีบันไดอ่ะให้ขึ้นไปสามอันอ่ะเห็นปะโคตรยาวเลย
อ๋อทำไม
ลองไปทางนั้นดูหน่อย
ไป
ทางไหนขึ้นได้วะ
ทางนี้อ่ะแม่
ทาง ผมไม่ขึ้นน้ำเลยครับ
นี่ไงอ้าวอ้าวมาผิดที่เปล่ากู นี่กี้เข้ามา warp อันนั้นอะ
ไหนไหนนะ ตรงไหนอะ
warp ตรงใกล้สุดที่กูหายตัวไปอะ
ไหนวะ อ๋อ มันจะขึ้นไปเลยใช่ไหม
เออ มายัง
มาละ
ไหนสัตว์ผิดอ๋ออ๋ออ๋อนี่กี้
ใช่ใช่
ทางนี้ทางนี้
เราขี้เอง
เราขี้เอง
เฮ้ยตรงไหนอะ
ลง กี้
อ้าวเกือบเฮ้ยมันอยู่ในไหน ไม่เสียเวลา เห็นไหม เสียเวลาไป
นี่มันคืออะไรอ๋อ
เจอ ไปหาแกล้งคนว่าชนคน
กี้นั่นไงล่ะ กี้ดูเนี่ยน่ะสไลเดอร์หลายสี
รู้ป่ะวิธีเร็วที่สุดคือลงแม่งเลย เกมไม่แปลกนะ
ไม่ตายเอาอันไหน
มา แข่งกันป่ะอันไหนดีวะ สีเทาไม่ก็น่าสีเขียวว่ากูชอบสีเขียวอ่ะ
อันไหน
แกเอาไหน แกจะเอาอันไหน นี่ดูสีมันเหมือนวิ่ง เหมือนร่วง
อันนี้ดีกว่าเอออันนี้ดีกว่า
สีแดงอ่ะ
ลาก่อนเพื่อน
อ๋อ โอเคงั้นกูเอาสีแดง
โอ้โหสั้นเหี้ย
โอ้ ตั้งที่ผ่าน มันเสียเวลาวะ
ไปอันอื่น
ไปวะต่อป่ะ
วาร์ปอันนี้มันจะมีไอ้นี่ด้วยกี้เฮ้ย นี่กี้เรายังไม่เคยลองอันนี้เลยกี้
ไหนไหนเออ หนึ่งสองสามไปทำ
พร้อมยังพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สัตว์กูวิ่งกูตก เฮีย กูไม่อยากแต่งตัวใหม่อ่ะ กี้
ตรงนี้มันตายป่ะวะ
ไม่ตาย กูจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
เฮ้ยหนุกมากเลยหนุกมาก แกตายปะแกตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
อ๋ออยู่ไหนนะอยู่
ทะลุแมปขึ้นไปแม่งแล้วสัตว์
เอ้ยดูไอ้สองคนนี้แม่งกระโดดกันน่าหนุกมากเลยเออเออ
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่
เออ เออเออ
ที่ลาก่อนอุ้ยไอ้สัตว์เจอสไลเดอร์หนทางรอดหนึ่งค่า เอ้ย ไม่กูไม่รอดแล้ว โอ้ ใครสร้างแมปมาวะ
กูอยากรู้ รีบมาเคลียร์อะไร